สภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นชอบให้นายดิสทัต โหตระกิตย์ เป็นเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา เมื่อวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2557 ในคราวประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ 18/2557 ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ลงมติเห็นชอบให้นายดิสทัต โหตระกิตย์ ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2557 อนุมัติแต่งตั้งนายดิสทัต โหตระกิตย์ ข้าราชการพลเรือนสามัญ ตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา สำนักนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นต้นไป เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างตามที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ